สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมา ตัดโครง ของ Super XX อ่าถามว่า แล้ว Super X ใช้ได้ไหม ใช้ได้เป็นแนวทางเดียวกัน นี้ผมก็บอกก่อนว่าอันนี้ ก็คือการตัดโครงไม่มีสูตรตายตัวไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ก็แล้วแต่ใครอยากตัดอย่างไหนก็แล้วแต่เลยตามสบายนะครับ ขอให้มันเล่นได้และอยู่ในกติกานะฮะของแต่ละร้านที่เราไปแข่งด้วยนะครับ ในนี้เราจะมาตัดไล่เบานะฮะไล่เบา ตัดโครงนั้นมีเพราะว่าเอามา ก็รู้กันอยู่เนาะ ไล่เบาให้น้ำหนักโครงมันมีความเบาขึ้นนะฮะ โครงเบามีผลต่อ ต่อการแข่งไหมมี รถเบาและอยู่รางก็จะทำให้ เร่งความเร็วได้อยู่นะฮะ ส่วนรถหนักก็ มันก็ต้อง อยู่ที่การเลือกมอเตอร์ด้วยถ้ามอเตอร์เป็นตัว แรงบิดสูงรถที่รถหนักก็จะทำให้ มีพลังไปนะฮะแต่ถ้าเป็นรถรอบสูงแล้วใช้รถหนัก มันก็จะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป คือเหมือนมันไม่มีความเร่งอะประมาณนี้แหละ โอเค Super X จริงๆตัดตรงไหนได้มั่งก็ ในส่วนของวันนี้ผมจะมาตัดส่วนด้านในนะฮะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ก็ จากการที่เราดู ตัวเนี้ย จะเห็นว่า มีส่วนตรงนี้ นะฮะ ตรงเนี้ย สามารถ ตัดออกได้หมดเลย นะครับให้เหลือแค่ตรงกลางไว้ก็ได้นะฮะ แต่สไตล์ผม ผมอยากจะเน้นความสวยนิดนึงฉะนั้นสิ่งที่ผมจะตัด ก็จะตัดให้เป็นรูปตัว X นะครับ ตัดยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ปีกตรงนี้ตัดไหมตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้แต่ในที่นี้ผมอาจจะตัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวจะ ทำเผื่อไว้ว่าจะทำ คานตบ Super X ให้ดูนะฮะเพราะว่าตบ Super X จะเห็นว่าด้วยส่วนที่เป็นโครงมันมีความกว้างเนี่ย ทำให้การวางคานตบอาจจะไม่เหมือน กับของ พวกรถโครงอื่นๆนะครับอ่ะ พูดเยอะไปละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัดโครงออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับสวยงามขนาดไหนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ตัดปีกซ้ายขวาออกนะฮะ แล้วก็ ด้านล่างก็ ตัดเป็นรูปตัว X เพื่อความสวยงามนะครับ อ่า จริงๆจะตัด หมดเลยตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า ผม เพราะว่ามันใส่ถ่านยังไงมันก็ไม่ร่วงนะ แต่ว่าผมอะ ตัดให้เป็นตัว X เพราะว่ามันจะได้สวยนะ ดูเท่เฉยๆไม่มีอะไร น้ำหนักก็ เบาลงนิดหน่อยเพราะไม่ได้ตัดเยอะ จะเป็นหนักส่วนปีกน่าจะลงไปสักประมาณ สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้ากรัมมั้ง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อืม จำน้ำหนักเดิมไม่ได้ว่าของ Super X มันหนักเท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยว ต่อสเต็ปต่อไปก็น่าจะเตรียมขึ้นเจนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามได้สนับสนุนค่าอะไรก็ ไม่มีอะไรมาก ช่วยผมดู ดูโฆษณาท้ายคลิปหลัง ท้ายคลิปกับต้นคลิป หรือช่วยสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนให้ผมนะกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ